สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของผลโพลที่ออกมาในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าธนกรลั่นผลโพลไม่ใช่ผลการเลือกตั้งชี้ลุงตู่พร้อมเดินสายโกยคะแนน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกำกับแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคนะครับ ธนกรพูดถึง ผลการสำรวจหรือว่าผลโพลที่แต่ละสำนักออกมาในช่วงนี้ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผลโพลสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติจากหลายสำนักเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ แม้ว่าจะเป็นพรรคน้องใหม่แต่จะเห็นได้ว่าคะแนนนิยมในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับ คนอยากจะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดทำโพลเนี่ยจะนำโด่งกว่าทุกพรรคแน่นอน ผลโพลไม่ใช่ผลการเลือกตั้งซึ่งเราคงจะต้องนำมาผลโพลของแต่ละสำนักเนี่ยมาหารือกันทั้งในคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรค และคณะทำงานสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ที่ผมได้เป็นหัวหน้าคณะทำงานอยู่ ว่าเราจะปรับกลยุทธ์ในการหาเสียงอย่างไรแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ยังมีเวลาอีกเกือบ1เดือนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ มีการวางคิวให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินสายปราศัยพบปะกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพื่อขอโอกาสในการทำงาน แล้วก็ชี้แจงนโยบายของพรรค ที่เราจะมาสานต่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศต่อไปซึ่งเชื่อว่าประชาชนจะเลือกเบอร์ 22 และเลือกสสเขตของพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจครับอย่าเพิ่งตกใจหรือว่าอย่าเพิ่งดีใจจากผลโพลนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงวันเลือกตั้งยังมีเวลาที่จะปรับยุทธศาสตร์แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคะแนนสามารถพลิกกันในชั่วข้ามคืนจำได้ไหมครับความสงบจบที่ลุงตู่ครั้งนั้นเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่คนตัดสินใจในเวลาไม่นานให้มาเลือกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ผมมั่นใจว่าสุดท้ายเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเทใจเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผลงานที่ชัดเจนจับต้องได้บวกกับความจริงใจความซื่อสัตย์ในการบริหารประเทศนั่นแหละครับ